เป็นเบื้องต้นที่เราจะร่วมมือกันออกกองทุนใหม่3กองทุนสำหรับลูกค้าของกลุ่มธนาคารกรุงไทยโดยเฉพาะภายใต้ความร่วมมือของกรุงไทย Fidelity และบริษัทหลักทรัพย์จัดก,การกองทุนกรุงไทยหรือ k t ทแซึ่งกองทุนนี้จะได้ประโยชน์จากความสามารถในการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพจะสร้างประสบการณ์การลงทุนที่แตกต่างเหนือระดับสร้างความมั่งคั่งทางการเงินในระยะยาวให้กับ กลุ่มลูกค้าของธนาคารกรุงไทยและคนไทยได้ยยอย่างยั่ยืน We look forward to working with our new partners on a long-term business relationship in bringing the best of both firms have to offer, and it is my commitment to deliver the best of fidelity to this market. ในสภาวะสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่เศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกมีการเติบโตชะลอตัวลงอย่างรวดเร็ว,รวอีกทั้งสภาวะการลงทุนของตลาดยังมีความผันผวนสูงขึ้นโดยในความร่วมมือนี้ทางบริษัท Fidelity International จะนำความรู้ความสามารถอีกทั้งประสบการณ์การลงทุนที่ยาวนานเพื่อให้คำแนะนำการลงทุนมีความเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้ากรุงไทยต่อไป วิดเอลิตี้อินเตอร์เนชั่นแนลเป็นบริษัทจัดการการลงทุนระดับโลกเป็นินกิจการด้านการลงทุนมานานกว่า50ปีเรายังคงสถานะเป็นบริษัทที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพื่อความเป็นอิสระและความยืดหยุ่นในการบริหารงานเพื่อที่จะสร้างสารรค์โซลูชันและบริการด้านการลงทุนที่เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงจุดแข็งของเราคือการมีผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนกว่า500คนกระจายอยู่ในออฟฟิศ18แห่งทั่วโลกวิดเอลิตี้จะนำความเชี่ยวชาญในการลงทุนสินทรัพย์ทั่วโลก มาพนวกกับธนาคารกรุงไทยที่มีความเข้าใจความต้องการของลูกค้าคนไทยเพื่อสร้างสารรค์เป็นโซลูชันการลงทุนที่เหมาะสมต่อยอดความมั่งคั่งและความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวครับจากภาวะเศรษฐ,ฐกิจความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด -19 หรือว่าภูมิรัฐ,ฐศาสตร์ระหว่างในภูมิภาคยุโรปเราจะเห็นได้ว่าความเสี่ยงต่างๆเนี่ย ที่เกิดขึ้นในช่วง2-3สปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อการลงทุนไม่ว่าจะในตราตราสารทุนตราสารหนี้หรือสินทรัพย์ทางเลือกต่างเนี่ยก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดทําให้เรามองว่าการจัดพอร์ตการลงทุนเป็นสิ่งสําคัญและจะสําคัญยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตจึงเป็นที่มาของกลุ่มกองทุนกรุงไทยเว r ร์คคลาสซีรีส์นะครับซึ่งเราจะมีโมเดลด้วยกันทั้งหมด3โมเดลได้แก่ De f e n s i v e Moderate รและ r ก w t h โครงสร้างหรือดีไซน์กองทุน3กองทุนนี้เนี่ย เกิดจากความร่วมมือของธนาคารกรุงไทยที่มีบทบาทเข้าใจลูกค้าแล้วถ่ายทอดความสำคัญหรืออินไซต์ของลูกค้าที่มีความต้องการให้กับทางฟรีตี้ร่วมกับทางราจเอกรุงไทยจัดตั้งกองทุน3ากองทุนนี้ขึ้นมานโยบายของกองทุนกรุงไทยเวิร์ค a ลาสซี i ี s นี้นะครับก็จะมีนโยบายการลงทุนแตกต่างกันไปแต่โดยสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยจะครอบคลุมในทุกๆสินทรัพย์ ทั้ง3กองทุนแต่จะถูกกำหนดสัดส่วนหรือลิมิตความเสี่ยงในแต่ละกองทุนที่แตกต่างกันโดยกองทุนแรกเนี่ยกรุงไทยเวิร์คคลาสเดฟเฟนซีฟจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้และตราสารทุนรวมถึงสินทรัพย์ทางเลือกโดยจะมีข้อจํากัดว่าจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้เป็นหลกักระดับขับไปก็คือกรุงไทยเวิร์คคลาสโมดูเรยก็จะมีการเพิ่มความเสี่ยงไปอีกหนึ่งสเต็ปโดยจะสามารถเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในกลุ่มของตราสารทุนและสินทรัพย์ทางเลือก ได้มากกว่าดิฟเฟนซีสุดท้ายกรุงไทยเวิร์กคลาสโบรดจะเน้นการลงทุนแบบเชิงรุกเน้นสินทรัพย์เสี่ยงเป็นสำคัญเพื่อสร้างผลตอบแทนเป็นแม็กซิมั์รีเทินให้กับกองทุนนี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทางเลือกการลงทุนให้กับนักลงทุนสามารถเลือกตามระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้แล้วจัดพอร์ตการลงทุนตามสถานการณ์การลงทุนให้กับนักลงทุนตลอดเวลาโดยมีทาง f i d e l i t y เข้ามาช่วยบรยิหารและติดตามการลงทุนให้อยู่ตลอดเวลาครับ หากนักลงทุนสนใจกองทุนเปิดกรุงไทยเว์คราซีรีี่ทั้ง3กองทุนสามารถตรวจสอบความเสี่ยงของตนเองว่าเหมาะสมกับกองทุนใดติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือติดต่อได้ที่บรจกกรุงไทยโดยตรงได้ครับผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน